สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มาพบกับผมนะครับในวันที่2นะครับวันนี้ สำหรับการปลูกทุเรียนนะครับใหม่นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำซุ้มนะครับให้กับทุเรียนนะครับ เพื่อพรางแสงนะครับผม แดด ที่แรงนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีฝนด้วยนะครับ หลังฝนตกนะครับ แดดก็จะแรงมากๆนะครับทำให้ ทุเรียนนะครับ ที่ปลูกนะครับ มันเกิดปัญหานะครับ เยอะนะครับผมก็คือ ใบนะครับ มันก็จะไหม้นะครับ แล้วก็เฉานะครับ ก็จะเป็นปัญหาทำให้ตัวต้นนะครับ มันชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ ก็เลยทำการพรางแสงให้เขานะครับผม ซุ้มพรางแสงนะครับ ผมก็จะทำความสูงอยู่ที่1.50 เมตรนะครับผม เสานะครับ4ต้นนะครับผม ก็จะปัก ให้มีความสูง1.50 เมตรนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนของผมนะครับ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 70-80 เซนนะครับผม โดยประมาณนะครับผม ก็เลยเอาเสา อยู่ที่เมตรครึ่งนะครับ เพื่อให้เขามีความโปร่งขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะเอาไม้2ท่อนนะครับ มาคาดนะครับ เป็นกากบาทนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม แล้วเอาสแลมนะครับ อย่างหนานะครับ พรางแสงนะครับ อย่างหนานะครับผม มาขึงนะครับ เพื่อลด ความร้อนนะครับ จากแสงแดดนะครับ เอามาดึงให้ตึงนะครับ ใช้เชือกรัดนะครับ หัวไม้นะครับ ทั้ง4มุมนะครับผม จากนั้นนะครับก็เอาไม้1ท่อนนะครับ ความ ยาวของไม้นะครับ อยู่ที่1ไม้บรรทัดนะครับ 30 ถึง 40 เซนนะครับ นี่นะครับ เอามาตั้งด้านบนนะครับผม นี่นะครับ เอามาค้ำไว้นะครับ เพื่อให้เขาเกิดทรงจั่วนะครับผม ให้มันโปร่งขึ้น กว่าเดิมนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเมื่อสักครู่นะครับ มีฝนตกลงมานะครับ จะให้น้ำมันไหลนะครับ ออกด้านข้างด้วยนะครับ คือตอนฝนตกนะครับ น้ำฝนนะครับ มัน โดนสแลมนะครับ แล้วก็หยดลงมานะครับผม เซาะ ตัวดิน ที่ติดอยู่ก่อนแล้วนะครับ ดินมากับต้นนะครับผมเป็นรูนะครับผม ทำให้รากนะครับ ที่มันมีอยู่มันลอยนะครับผม ผมก็เลย ยก ความสูงนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลออกด้านข้างนะครับ ไม่ค้างแล้วหยดลงมานะครับผม นี่นะครับ ส่วนเมื่อสักครู่นะครับ ที่เป็นหลุมนะครับ ก็นำดิน ด้านข้างนะครับ มากบใส่เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับไม่รดน้ำนะครับ ผมเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะครับ การรดน้ำนะครับ การให้น้ำทุเรียนนะครับใหม่นะครับผม ไม่ควรให้น้ำ บนนี้นะครับผม ให้เราให้น้ำนะครับ รอบข้างเฉพาะรอบข้างนะครับ ตรงนี้นะครับให้มีความชื้นนะครับ ไม่แนะนำเป็นสปริงเกอร์นะครับ ช่วงนี้ ให้น้ำตรงนี้นะครับ จะดีมากนะครับผม ของผมนะครับก็จะใช้เป็นการ ปล่อยน้ำนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่า ตอนขั้นตอนการปลูกนะครับ ผมได้ไปจิ้มเอาท่อประปานะครับ มันแตกครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ต่อท่อขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นท่อให้น้ำนะครับ ก็จะปล่อยแบบนี้นะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ให้ น้ำนะครับเขาซึมออกด้านข้างนะครับ เป็นการให้ความชื้นนะครับ ผม วิธีการให้น้ำนะครับ ผม ให้เขาชื้นรอบข้างนะครับ ผมเพื่อ รากตรงเนี้ย เมื่อเขา ไม่ได้ชื้นนะครับ เขาก็จะวิ่งออกหาความชื้นด้านข้างนะครับ ผม ทำให้การขยายรากมันเร็วนะครับ ผม แต่ถ้าเราไปรดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ผม รากมันก็จะหากินน้ำอยู่แค่ตรงนี้นะครับ บริเวณรอบข้างนี้นะครับ เขาก็จะไม่ค่อยเดินออกมานะครับ หรือเดินออกมาช้านะครับ ผม การฟื้นตัวนะครับ หรือการสมบูรณ์นะครับของต้นนะครับ มันก็ช้านะครับ ผม นี่ก็เป็นวิธีการให้น้ำนะครับ ที่ผมนำมาใช้นะครับผม แล้วช่วงนี้นะครับ ก็จะยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ช่วง3 อาทิตย์นะครับ เริ่มปลูกนะครับ จนถึง3 อาทิตย์นะครับ ก็จะยังไม่ให้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ก็จะให้เขากินสารอาหารนะครับ ที่ดิน ที่เรา ลงปลูกนี้นะครับ ในพื้นนะครับ รอบๆนะครับ ไปก่อนนะครับ ผม ก็จะให้รากนะครับเขาเดินกระจายออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยนะครับ ให้อย่างเช่นให้ปุ๋ยคอก ให้มูลสัตว์ต่างๆนะครับ มันอาจจะ ทำให้ เกิดปัญหานะครับ ก็คือดินมันอาจจะเค็มนะครับ เค็มปุ๋ยนะครับ รากพวก ที่เขาจะเดินออกมานะครับ มันก็อาจจะต้องชะงักนะครับ มัน แล้ว รากนะครับ ตอนแรกนะครับ มันยังอ่อนแออยู่นะครับ ผม อาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับ เค็มนะครับผมใบก็อาจจะเหลืองรุดร่วงนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ให้นะครับให้รากออกมา สักระยะหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วอีกหนึ่งเทคนิคนะครับถ้าเพื่อนๆประสบปัญหานะครับผมก็คือ เมื่อ ความร้อนนะครับแดดเจอแดดร้อนๆมากนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆบางท่านนะครับปลูกกลางแจ้งนะครับผมไม่มีร่ม จากต้นไม้อื่นนะครับร่มลำไรอื่นนะครับช่วยนะครับ ให้อุณหภูมิมัน ต่ำลงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ในช่วงเวลากลางวันนะครับเอาน้ำนะครับมาฉีด บริเวณอากาศนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ใบเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เขา คลายความร้อนออกไปสักหน่อยนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับรากมันยังน้อยอยู่นะครับผม การดูดน้ำนะครับขึ้นไปที่ลำต้นไปยังใบนะครับเพื่อทำการคายน้ำนะครับรักษาอุณหภูมินะครับมันทำได้น้อยนะครับผม ก็ให้เราฉีดน้ำนะครับช่วยไปสักหน่อยนะครับเพื่อลดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ในอากาศนะครับ สักนิดนึงนะครับก็จะช่วยให้เขานะครับฟื้นตัวไวแล้วก็ เจริญเติบโต ได้ดีนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับซึ่งอีกเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ปลูกในดินถม ดินถมก็คือดินแดง ดินที่ มีลูกรังอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งดินในลักษณะนี้นะครับเมื่อ เรารดน้ำไปแล้วนะครับผม เขามีความชื้นแล้วแต่พอเจอแสงแดดจัดๆนะครับทำให้หน้าดินแห้งนะครับ บริเวณหน้าดินนะครับมันก็จะแน่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะทำให้อากาศ หรือออกซิเจนนะครับมันลงไปถ่ายเทใต้ล่างไม่ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ หาพลั่ว หาช้อนหาจอบหาเสียมนะครับ มาพรวนนะครับ พรวนรอบๆนะครับรอบๆบริเวณรอบๆนี้นะครับ ไปก่อนนะครับช่วยเขาไปก่อนนะครับโดยใช้การสังเกตประมาณนี้นะครับ1อาทิตย์นะครับ รากนะครับ ก็จะออกมานะครับขยายออกมาประมาณ1เซนนะครับผม2อาทิตย์ก็ จะออกมาอีกสักหน่อยนะครับก็จะมากกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับผม ก็ประมาณ2เซนนะครับก็รวมกันก็เป็นประมาณ3เซน อาทิตย์ที่3นะครับเขาก็จะออกมาเยอะหน่อยนึงนะครับก็ให้เราพรวนห่างออกมาหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ พรวนดินนะครับเพื่อช่วยให้ออกซิเจนนะครับมันถ่ายเท รากจะได้เดิน ขยายออกมารอบข้างได้ดีนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้รากนะครับมันเยอะขึ้นนะครับผมแล้วตัวต้นนะครับมันจะได้ มีความสมบูรณ์นะครับ สำหรับดิน ที่เป็นดินถมนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นดินร่วนทรายแบบนี้นะครับมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับก็พรวนบ้างเล็กน้อยนะครับก็ได้นะครับ เป็นการช่วยไปก่อนนะครับสัก ช่วง3อาทิตย์นี้นะครับผม เมื่อรากออกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยให้ปุ๋ยนะครับผม เป็นปุ๋ย <coughs> ที่ใช้ในการบำรุงรากนะครับหรือให้รากขยายตัวได้ไวนะครับอย่างเช่นปุ๋ย มูลไก่นะครับมูลขี้ไก่นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวบำรุงรากนะครับผม ที่เขาบอกว่าขี้ไก่ เร่งรากนะครับขี้วัวเร่งผลขี้หมูเร่งใบก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ให้เรา เลือกใช้เอานะครับผม ส่วนตัวปุ๋ยเคมีนะครับสูตร15 15นะครับสูตรเสมอนะครับ ก็ รอให้ครบสัก1เดือนก่อนนะครับแล้วค่อยให้นะครับผมให้เขามีรากกระจายออกมาก่อนนะครับผมพอพวกนี้เป็นเคมีนะครับผม อาจจะทำให้ตัวรากนะครับมันเสียหายได้นะครับผม ให้กระจายออกมาห่างจากโคนต้นสักก่อนนะครับแล้วค่อยให้เวลาให้เราก็ให้ รอบทรงพุ่มนะครับก็ห่างออกมาสักนิดนึง นะครับผม อย่างเช่น ถ้าสัก3อาทิตย์นะครับหรือเพื่อนๆลงไป1เดือนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ขอยกตัวอย่างครับตัวนี้เป็นทรงพุ่มนะครับก็คือปลายใบนะครับดิ่งลงมาที่พื้นนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เวลาให้ปุ๋ยนะครับก็ห่างมาสักนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับหรือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ให้ห่างออกมาสักหน่อยนะครับเวลาเรา รดน้ำนะครับผม ชุ่มๆนะครับเขาก็จะซึมลงดินนะครับรากที่อยู่ บริเวณนี้นะครับมันก็จะวิ่งออกมา กินเองนะครับผม แล้วก็จะเป็นการ ช่วยกระตุ้นนะครับให้รากแผ่ออกมาด้วยนะครับถ้าเราให้ตรงนี้นะครับ รากเขาก็จะไม่เดินนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อกินอาหารกินปุ๋ยที่เราให้ไปนะครับให้เรา ให้ห่างมาสักหน่อยนะครับในการปลูก ทุเรียนหรือไม้ผลนะครับหลักการเดียวกันนะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ ในการ ทำ ซุ้มพรางแสงนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับใหม่นะครับผม แล้วก็ มาแนะนำเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ แต่ละพื้นที่อาจจะมีพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็การให้ปุ๋ยนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ต้องให้นะครับรอให้ อายุ ของเขาได้สัก3อาทิตย์หรือ1เดือนก่อนนะครับผมเราค่อยบำรุงนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปลูกจนครบอายุแล้วนะครับเทคนิคที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ในการ ทำโคน พรวนดินนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ย แบบไหนนะครับ ที่จะช่วยให้รากกระจายตัวได้ดีนะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกไปก่อนแล้วนะครับผม แต่เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มปลูก แบบนี้นะครับ ก็ให้ใจเย็นๆนะครับ รอไปก่อนอย่าเพิ่งให้นะครับผม คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายทอดเทคนิค ต่อๆไปนะครับ ในการดูแลนะครับ เรื่อยๆนะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม